สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อมุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2568เนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของพ่อมนเนาะค่ะพ่อมนนี่ฝันเทื่อที่2แล้วของงวดนี้เพิ่นว่าค่ะ พ่อมนฝันได้จักมื้อล่ะคะ
ฝันคืนนี้
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเนาะค่ะ บอกสู่ฟังในคุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันว่าอะไรไปวาน แห วานแหงุ่ม แหห่าวแหอยู่ ฝันว่าไปวานแหอันทศสะคอนเฮาเนี่ย
ค่ะ
วานแหห่าวแหอยู่ วานแหห่าวขึ้นมาอันนั้น มี เด็กหน่อยกลางคนนี่นะ
ค่ะ
มันสิมีบ่หรออันพ่อใหญ่พุ่นว่า
ค่ะ
มีบ่มี ถ้าเบิ่งตีล่ะ ได้ว่า บ้านนี้ ก็ห้าวห้าวห้าวกันมาบ้านนะ ห้าวมานะ ถือแต่ปรากฏ
ค่ะ
ถือแต่ปรากฏ ก็ได้มาปลด บานก็เอามาห้อยต้นไม้ไว้แหนั่น
อืม
ห้อยต้นไม้ไว้บานก็ ปลด มาปลดได้5 โตว
มีแต่ปลากดเบิดบ่ค่ะ
มีแต่ปรากฏได้5 โตว
อืม
อืมค่ะ
ได้ปรากฏ5 โตว ดีใจเอาว่าสั่นว่าสั่นโอ้ก็ถือแต่ปรากฏแต่ว่าแหนี่
อืม
โอ้ถือของเจ้าอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะพุ่นน่ะ
แต่ว่าตัวใหญ่บ่ค่ะ
ใหญ่แล้วมีตัวซ้ำแขนนี่
โอ้ค่ะ
ปรากฏมีแต่ตัวงามๆปรากฏ5
ค่ะ
ตัว บาทก็ ป้า เอาใส่ถุงแพร่แยง ป้าถือแหกับถือปลาแล่น เห็นว่าดีใจไร
อืมดีใจว่าได้ปลาหลายตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มันได้ปลา ดีใจ ย่านอันนั้น ย่านถ้าเจ้าขอ ถ้าเจ้าก็มีอยู่มีน้ำมันนั่น
ค่ะ
อันย่านถ้าเจ้าขอเอาน้ำก็จับไหล แหไหลปลดเอาปลาเดี่ยวเอาใส่แพร่ถุงแพร่แยง ถือทั้งแหทั้งปลา อันป้อมเสียงไป อันทั้งขาง
อืม
ถือแลน
ย่านคนขอเนาะ
ย่านถ้าเจ้าขอปลา
ค่ะ
ดีใจหลาย
ค่ะในความฝันกับขี่ทีเนาะ
ก็ บานก็ได้มันก็ได้หุ่มเมียมัน
อืมฝัน
นะ
ค่ะ
ซ้ำนี่
ฝันว่าได้แล่นน่ะนะได้แล่นถือปลาแล่นเสียง
ค่ะ ถือปลาแลนค่ะ
ย่านโคตรขอปลา
โอ
ค่ะ
ก็ได้
้
มันก็หุ่มเมียมัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้หุ่มเมียนะ
ในความฝันนี่เนาะคุณพ่อฝันบ่ยาวฝันสั้นๆบาดนี้สิถามคุณพ่อได้บัดนี้ คุณพ่อว่าปลากดนี่ เป็นเลขหยัง
ปลามันก็น้ำแปดที่เดียว แหก็สิบ่แม่นน้ำ แหเป็นหาเป็นหกบ่
แหบ่หากับหกเนาะ
ค่ะ
แห
เจค้ำสามตัวเต็ง คำว่าปลากดปลานี่เป็น8อยู่แล้วกดนี่สิบ่เป็นเก้าบ่
เก้า กดคำว่ากดนี่ก็ตัวกอเนาะ
กดนี่ต้องเป็นเก้าเด้คุณพ่อปลากด
มันปรากฏนะ
ก็ได้อีกห้าโตว่าซั่นห้าโต
แม่น
ในหาโตคนได้ล่ะ
ค่ะ
ปลา
สิบ่859บ่ล่ะ895 859เนาะ
ก็บ่แน่เดะ เนาะ
เออบ่แน่ละก็สิ
ค่ะ
ค่ะ
ม่วนหนูนี่ละ
คุณพ่อว่าเห็นเด็กน้อยนำแม่นบ่
เด็กน้อยก็เด็กน้อยกลางคนนี่ละ
ก็บ่น้อยแรงเนาะ
ก็บ่แม่นน้อยแห้ง
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก็ กลางคน มียิ่ง
จักคนมันคุณพ่อ
ผู้เดียว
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 มันมาถาม มียิ่ง
เด็กน้อยผู้หญิง
ถาม
คุณพ่อนี่ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นผู้เฒ่า
แม่นค่ะ
ถ้าตีเป็นผู้ชายนี่ก็น้ำหาน้ำหก
แม่นค่ะ
ถ้าตีเป็นผู้เฒ่านี่ก็น้ำเก้า
เก้า
เด็กน้อยนี่จังได๋ก็ต้องน้ำหนึ่ง
แม่น ค่ะ
สิบ่91นำบ่เจคำ
961ก็เป็นไปได้เดะเพราะว่าผู้ชายก็น้ำหกหรือว่าน้ำห้าจั่งซี้นะ เนาะ
961
ค่ะ
อ่ะลองเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อมักบ่
มักที่ดอกมักตัวนี้ละ
961บ่คะ
ม่วนนี่ละ
ค่ะ
มักม่วน
เจคำสามตัวเต็ง เพิ่นตีลองเบิ่งเนาะค่ะเทื่อหมานเนาะค่ะเทื่อหมานค่ะ
ค่ะ ค่ะประมาณนำกันเนาะ ค่ะ
961เนาะค่ะสามตัวแล้วก็8
ค่ะ แปดหยังคุณตา
859 895 859
ค่ะ
คุณพ่อมัก859หรือ895คุณพ่อ
นี่ละมักตัวนี้ละมักม่วนนี่ละ
เพราะว่าแหเพิ่นว่าตีเป็นห้าเนาะ
มักม่วน
ปลากะหาตัว
ปลาก็ห้าโตแหก็ตีเป็นห้าก็ตรงกันกับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปลานี่ตีเป็น8เนาะปลากด895เนาะค่ะปลาหาตัว
แม่นค่ะ ค่ะ
895 895กับ961
แม่นค่ะ
เลข3ตัวมีเพิ่มอีกบ่คุณพ่อ
บ่
เอาซ้ำนี่เนาะ
มีนะซ้ำนี่ละ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นตีซอยกันเนาะเจคำ 3ตัวเต็งค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้มีเพื่อนร่วมช่องค่ะท่านผู้ชมมีเจคำ3ตัวเต็งมานำเนาะค่ะมาทายทำคุณพ่อเนาะค่ะความฝันของคุณพ่อ
ค่ะ
ในคลิปนี้เนาะแต่ว่าคลิปแรกนี่บ่ทันได้เนาะคลิปแรกบ่ทันได้ได้คลิป2ค่ะแล้วก็รออีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะว่าคุณพ่อนี่สิฝันบ่เนาะค่ะถ้าฝันก็สิมาตามอีกค่ะแต่ว่าถ้าบ่ฝันก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหรอกมีเท่านี้ละ
ค่ะ
นี่เท่า ฝันนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
เจ้คำมีหยังเพิ่มเติมบ่
ก็ส่ำนี้คุณตาเพิ่นว่ามีส่ำนี้ก็ ส่ำนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
ทำ
ค่ะขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์
ค่ะขอบคุณค่ะ
2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ค่ะท่านผู้ชมของพ่อมนเนาะค่ะพ่อมนนี่ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าค่ะมื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่25ค่ะพ่อมนนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าฝันว่าได้ถือแหลงไปทดเนาะค่ะทดก็คือห้วยเนาะค่ะ ไปหาปลาเพิ่นว่าค่ะ ถือไปแล้วหว่านแหลงเพิ่นว่า หว่านลงแล้วกำลังดึงขึ้นมาเพิ่นว่า ดึงแหห้าวห้าวขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วละเห็นเด็กน้อยเพิ่นว่าเป็นเด็กน้อยผู้หญิงเนาะค่ะ ประมาณกลางๆนี่ละก็บ่แม่นว่าน้อยแฮงก็บ่แม่นว่าใหญ่เพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยนี่ถามพ่อมนว่า มันมีอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ถามพ่อมนเนาะค่ะว่าได้อยู่บ่มันสิได้อยู่บ่มันมีอยู่บ่พ่อมนก็เลยว่า มีบ่มีได้บ่ได้ก็ท่าเบิ่งติล่ะพ่อมนว่าเนาะค่ะในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อมนก็เอาแหขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ เปิดแหออกเนาะค่ะ เห็นปลากดเพิ่นว่า5โตเพิ่นว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าค่ะ เป็นปลากดล้วนๆเลยพ่อมนนี่ดีใจแฮงเพิ่นว่าปลดปลาใส่ถุงยามเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็พันเอาแหเพิ่นว่าเสี่ยงปลาขึ้นมาเพิ่นว่าค่ะ ย่านคนทวงย่านคนถามย่านคนขอเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เนาะค่ะพ่อมนให้แนวทางมากก็คือ895เป็นเลขตีจากฝันค่ะ8ตัวแรกนี่ตีมาจากปลาเนาะค่ะปลานี่น้ำ8อยู่แล้วเพิ่นว่าค่ะปลากดกดนี่เป็นเก้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยจับเก้าใส่เนาะค่ะแล้วก็หานี่ปลานี่5โตเนาะค่ะเลยจับหาใส่ เลข3โต895เนาะค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะ อีกคุ้มหนึ่งค่ะก็คือ961เนาะค่ะตีจากฝันคือกันค่ะ9ตัวแรกนี่ตีมาจากน้ำของ ผู้เฒ่าเนาะค่ะหรือว่าพ่อมนเองตีเป็นเก้าก็ได้เพิ่นว่าค่ะ6ตัวที่2นี่ตีมาจากแหเนาะค่ะแหเป็น6ก็ได้เพิ่นว่าค่ะ1นี่ตีมาจากเด็กน้อยเนาะค่ะเด็กน้อยผู้หญิงตีเป็น1เพิ่นว่าค่ะ961เป็นเลขตีจากฝันเป็นแนวทางของพ่อมนในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ